ดอกนี้นะจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านจ้า วันนี้มาพบกับสาวป๊อบอีกคือเก่าจ้ะพี่น้องพบกันในเสาร์ของวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ะ วันนี้พาเข้าป่าแต่เสาร์เก่าจ้ะพี่น้อง หลังจากเมื่อวานนี้ออกจากป่าสองโมงกว่าจ้ะพี่น้องเพราะฝนตกสาวป๊อบก็เปียกไปต่อบ่ได้จ้ะพี่น้อง เอามื้อนี้ก็มาลุ้นนำสาวป๊อบจ้ะว่าสิได้สิหมานบ่จ้ะสิเต็มกระบุงกระตาบ่จ้ะไปลุ้นไปชมนำกันจ้า
เข้าไม้เห็ดตับเต่าจ้ะพี่น้องดอกงาม อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ดอกหน่อยเนาะ น้อง ดอกหนึ่ง อุ้ยดอกหน่อย พี่อีกดอกหนึง สองดอก อีก จ้ะ ดำๆนี่แมนเบิดเด้อจ้ะพี่น้อง มองหันย่างกายเพิ่นจ้ะพี่ ว่าแต่เพิ่นบ่ออก
ที่แบบพี่น้อง
ออกอยู่จ้ะพี่น้อง ยังอยู่ใต้ตองนี่จ้ะ จ้ะพี่น้อง พี่อีกดอก
มึงเนี่ยพี่น้องเพิ่นกำลังเริ่มขึ้นแล้วก็เลยแนมหายาก
พี่น้อง นี่จะเลี้ยงแม่แม่แม่พี่ พี่ ดอกเพิ่นมันดำเลย นั่นมาปิดจ้า มีไม่ไต่ตองจ้ะพี่น้อง
หอมพี่น้องคือกันอยู่บ้าน
เฮ้ย
นี่พี่น้องคือเจ
จ้ะ จ้ะพี่น้องมึงเนี่ย ดอกมันดำจ้ะ จ้าเบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่ เฮ้ย ดอกยังหน่อยดอกยังหน่อยดำๆจ้ะพี่น้อง ย่างหาดอกใหญ่เพิ่นนี่บ่เห็นเด้อจ้ะพี่น้อง ดอกมันจ้ะพี่น้องมึงนี่ดอกดำๆ
เพิ่นซื้อไปสิทายคลิปเลย
เป็นเต็มตาไว้จ้ะพี่น้อง สองดอกจ้า เอาหมานอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง พี่อีก มาจ้าพี่โอ้ยไม่เหงาไหม ยังไม่อีกจ้า พี่ พี่เธออีก เก็บเห็ดน้ำสาวปอบเด้อจ้ะพี่น้อง ดอกใหญ่เพิ่นจะพื้
งามงามแห้ง
ย คัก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 โอ้ยดอกคนพี่น้อง
นี่ละพ่อ
ตรงนี้ตรงนี้
เสียงใคร
โอ้ย พี่ ปาด
คน
เดี๋ยวพี่น้อง
คนประมาณสักอะไร เสียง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 
พี่น้องอุ้ย คักคักคักละจ้ามันนี่ เดี๋ยวพี่น้อง พี่อีกแล้ว
หาดูเสือพ่อ
อุ้ยดอกมันจะพี่น้องอุ้ยโผดโผ
ออกมาพี่น้องตามออกเป็นไม้ทุกไม้ล่ะพี่น้องบางไม้กับบ่ทันมีตอนนี้
คักเด้อจ้ะพี่น้องดอกคุณ
ตอนนี้สิเกิดเกิด
ตุ๊ปุอยู่ ดอกเด้อจ้ะพี่น้องอุ้ยดอกมันยังน้อยๆอยู่ จ้ะพี่น้องนี่ ดอกน้อยเพิ่นเนาะ
คือบ่แม่นเฮ็ด บ่สมบูรณ์
พี่อีกดอกเนาะ สองดอก
เฮ็ดบ่คือเฮ็ดดี
ดอกงามจ้ะจ้ะ
คนหนายังแบบนี้ มันเฮ็ดเฮ็ดมันเป็นเฮ็ดนะ เขาไม่อ่อนก็ได้เลย อย่างนั้นหดี ขาก็มี
จ้ะพี่น้องมาเลยมาเลยปุ่น โอ้ยปุ่น นี่แต่เห็ด
อืม
อืม อืม
อืมกินอยู่
พี่จ้ะพี่น้อง เฮ้ยเป็นไงเลย
ไม่เชื่อถึง
สามดอกจ้ะพี่น้องโอ้ยออกใส่ มุดลีนเลยบ้าน พี่ โอ้ยบังนี่เด้อจ้ะ เสานี่พอเห็นมันมืดจ้ะพี่น้อง ผุดเป็นซ้ายเลยจ้ะพี่น้อง ผุด
ว่างกระเป๋าไว้ที่
เห็ดตับเต่าจ้ะพี่น้อง ผุดต้นผุดแม่นเบิดจ้ะพี่น้องนี่ ดอกสวยๆจ้า บักหอยกินเพิ่นจ้ะพี่น้อง ยังแต่ขา
อืมก็เพื่อน
พูดอีก
เจ้าก็ได้เขานี้
พี่น้องมึงเนี่ย สวยๆเลยจ้าพุ่น พุ่นมึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ย อีก จ้ะ แต่เห็ดเด้อจ้ะลุยเลยจ้า มาพี่จ้ะ อืม ดอกนึง ดอกนึงจ้ะ พี่จ้ะ พี่
เสียห้า
ออกใหม่เด้อจ้ะพี่น้องแต่ว่าออกบ่หลายหรอกเนาะ คักคักคักของ ของใหญ่ เฮ็ดเพิ่งขี้มินจ้ะพี่น้องเนี่ย เป็นหมู่เลยอู้เฮ็ดตับเต่าก็มีบานอยู่น้ำกันเลยพุ่น พุ่น สามดอกเฮ็ดตับเต่า พี่เอาพี่จ้ะ เอาเฮ็ดผงขมิ้นจ้ะพี่น้อง
หาแม่นบ่เคยเห็นเลย มันเป็นเพียงเพียงเพียง
อ๋อ ดอกคน
หลอกหลอกไม่จะเป็นเพียงครับ
ถ้ารุ่นนี้แนมเห็นยากจ้ะพี่น้องพี่ เอามาพี่จ้ะ โอ้แนมมึงไกลๆแต่มาส่องมึงได้สิบ่เห็นจ้ะพี่น้อง
เอ้ยมันจะ ไม่อยากเกิดครับ
พี่เห็นแต่ขามันโอ้ย พี่
ไม่อยากจะรีไปอุ้มใหม่
พี่ โอ้ยเขียดอะไรกัน พี่น้อง คัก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  พวกพ่อ หมดบัดจ้ะพวก คักคัก โอ้ย งามแม่จ้ะ เป็นเอ็ดผึ่งขลายจ้ะพี่น้อง สวยๆ พี่ วงเดียวกันเด้อจ้ะ แหน่จ้ะพี่น้องมึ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 งแต่ดอกสวยๆ เอาวันนี้มันคือเก่าเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องแมนเบิดจ้ะ ดอกงามๆเลยจ้ะ ตับเต่าจ้ะพี่น้อง กดนกแขกจ้ะพี่น้อง แกงแซ่บเด้อจ้ะพี่น้องว่าเป็นเห็ดปวกเด้อ สองจุ่ม หวานดอกนึงจ้ะพี่น้อง กายยาวจ้ะพี่น้อง เปลี่ยนหมอกเปลี่ยนหมายไปเรื่อยเด้อจ้ะพี่น้อง มีกระมัน เห็ดตับเต่าเลยจ้ะพี่น้อง ดูน้ำสาวปอบจ้ะว่าสิเต็มกระบุงว่าจ้ะพี่น้อง เห็ดเพิ่งเขาจ้ะพี่น้องนะสองดอก งามๆเลยจ้ะ เพิ่งเขาน้อยจ้า พอเลยจ้ะพี่น้องดอกนึง จ้ะพี่น้อง เปลี่ยนหมองเปลี่ยนไม้เด้อจ้ะพี่น้อง เปลี่ยนไม้ใหม่เบิ่ง ไม้เห็ดตับเต่าคนได้หลายจ้ะพี่น้องเอาน้ำเพิ่นเลยจ้ะพี่น้องมึงนี่เห็ดละโงกจ้า เฮ้ยกับเพิ่นพอ เทละจุ่มจ้ะพี่น้อง ออกหน่อยเท่ ดึงไปเลยเด้อจ้ะ โอ้เหลือง ขาใหญ่คัก กันยาวๆจ้าพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเนี่ย เห็ดผึ่งน้ำอ้อย ดอกงามด้วยจ้ะออกใหม่จ้ะพี่น้องเอาแล้ว ออกบัดสุเห็ดบานพี่ ดอกหอยพะยังออกไล่จ้ะพี่น้อง ออกใหม่ เบิ่งเนี่ยล่ะพี่น้องเนี่ย มึงเฮ้ย มันก็ได้จ้ะพี่น้องมั้ง โอ้ยดอกป๊าด ปวดโผกหมูบักแตง ใส่จ้ะ สารพัดเห็ดเด้อจ้ะมื้อนี้ สองดอก เป็นเห็ดผึ่งกระไรจ้ะดอกนึง ดอกเป็น ผุดโพโอ้ยตายตาย โอ้ยผุดโพ ดอกนึงจ้ะพี่น้องมึงเนี่ยอู้สอง ผึ่งกระไรจ้ะ ดอกจ้า อีกดอก เปลี่ยนหมองเปลี่ยนไม้ไปเรื่อยจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็มานไปกับตาหนึ่งกับเคิงจ้ะพี่น้อง ไม้เห็ดพุดดินจ้ะพี่น้องโอ้ยออกใหม่เด้อจ้ะ เยอะ โอ้ ดอกนี้หน่อยจ้ะพี่น้อง พุดดินจ้ะ โอ้ย คุณก็เต็มตาเด้อจ้ะ โอ้ย โอ้ยหัวเป็นสองสองเลย ดอกนี้จ้ะพี่น้อง แม่นเบิด ถือว่าออกหลายเด้อจ้ะดอกน้อยเพิ่น อาจจะดอกใหญ่เพิ่นจ้ะ ดอกน้อยบ่เอา พี่น้องแม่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  ถึงเห็ดเพิงขม ถึงเห็ดบดดิน โอ้ย บอกบ่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง บอกน้ำข้นมัน พูด นี่ ดื้อมือมาจ้ะพี่น้อง ยื้อมือมาจ้ะยื้อมือมา ยื้อมาเลยจ้า เห็ดบดดินจ้ะพี่น้อง
เป็นตาได้อยู่บ่ได้อยู่จ้าบ่ได้แนมเห็นตัวเด็กตัวนี้ อืมคือคือหาคือคือ
พี่อีกจ้ะ เห็ดบดดินจ้ะพี่น้องเถิดเทิงอีกแล้วจ้าเห็ดบดดิน อืม
โอ้โห
พี่อีก
โอ้เป็นเหงาอยู่
จ้ะพี่น้อง โอ้ย เป็นเงาเป็นเงาเลย โอ้ยดอกหน่อยเพิ่นพุ่น ดอกหน่อยเพิ่นโอ้ย ขาดว่าสองสามมือจ้ะพี่น้องเฮ็ดบดดินนี่เถิดเทิงเลยจ้ะ ผู้ใดเคยเก็บกะ มาเก็บเด้อจ้ะพี่น้อง ดอกงามแฮง จ้ะพี่น้อง ค่ะ เอาแต่ดอกเอาได้เด้อจ้ะพี่น้อง เห็ดเพิงปลาซี่จับท้องเนี่ย โอ้ยหมูใหญ่คัก คุณนี่ โอ้ยไกลๆเพิ่นจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้องไปเบิ่งยอดได้ยอดหมานอยู่รถพุ่นละจ้ะ ยอดได้ยอดหมานมันนี่ก็หมานคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้องแต่ว่าก็บ่เต็มกระบุงปานใดจ้ะมาเบิ่งยอดได้ยอดหมานสปอบเด้อจ้ะพี่น้อง ยอดได้ยอดหมานมื้อนี้อลังการนี่คือเก่าแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ย ตานี่ก็จะเป็นเห็ดรวมจ้ะเห็ดเพิงขลายเห็ดบดดินจ้ะพี่น้อง ส่วนตานี่ก็จะเป็นเห็ดตับเต่าจ้ะมื้อนี้หมานไปสองกระตาเด้อจ้ะพี่น้อง มนกระตาดอกจ้ะกระบุง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ละจ้ะ เบิ่งยอดได้ยอดหมานก็ถือว่าหมานสุดยอดหลังจากเมื่อวานสาวปอบหมานบ่หลายจ้ะพี่น้องเมื่อวานนี่ฝนตกไปต่อบ่ได้จ้ะสาวปอบเปียกเบิด สำหรับคลิปวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ะพี่น้องยอดได้ยอดหมานมื้อนี้กะสองกระตาซอกกระบุงหนึ่งก็เกือบเต็มจ้ะพี่น้อง หลักๆก็สิเป็นเห็ดตับเต่าเห็ดผึ่งขะลายเห็ดบดดินออกใหม่จ้ะพี่น้องถ้าผู้ใดหูหมองหูไม้กะมาตามได้เด้อจ้ะเห็ดบดดินกำลังดอกน้อยๆจ้ะพี่น้องเพิ่นเอาบ่ได้จ้ะพี่น้อง อ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ละจ้ะชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องเลาะป่ากับตาหนาไว้นำเด้อจ้าน้ำสาวปอบจ้ะ เอ้ามื้ออื่นกะสาวปอบกะ สิหยุดมื้อหนึงเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าสิส่งของเตรียมของส่งให้พี่น้อง เอฟ ซี ที่ทักทายเข้ามาจ้ะพี่น้อง มื้ออื่นกะสิบ่ได้เฮ็ดคลิปจ้ะหยุดมื้อหนึงหยุดพักผ่อนมื้อหนึงจ้ะ อ่ะสำหรับคลิปนี้กับพวกสิฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ละจ้ะพ้อกันใหม่คลิปไปมื้ออื่นจ้ะพี่น้องสวัสดีจ้า